สวัสดีครับผม มาเจอกันยามเย็นยามแลงเหมือนเดิมครับ วันนี้เราก็เฮ็ดกับข้าวกินเองครับ คืออยากกินตำแจ่ว ได้ซื้อปลาทู เข่งหนึ่ง เอ่อสามสิบบาท ก็มีผักบุ้ง มีผักบุ้งสิบบาท ส่วนผักตำนิลเราก็เก็บเอาหน้าบ้านนี่ล่ะ ตำแจ่วนี่ก็ตำโพดเด้ สงสัยสิกินอยู่อาทิตย์หนึ่งพู้นล่ะเบิ่งทรงแล้ว นะครับกินข้าวนำกัน กินข้าวกับแจ่วนี่มันจั่งแซ่บ โอ้หิวข้าว อืม ฝีมือตำแจ่วนี่แซ่บแรงเด้อครับเด้อ ครับผมได้เฮ็ดกับข้าวนี่ แซ่บซุอย่าง มาครับกินข้าวแลงนำกัน แซ่บคือเก่า